นิยามความอ่อนเยาว์ใหม่ ด้วยชุดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวประจำวัน ขอแนะนำ Luminesce โดย Jeunesse ล้างหน้าด้วย Luminesce Youth Restoring Cleanser ชโลมผิวหน้าให้เปียกด้วยน้ำอุ่น บีบผลิตภัณฑ์จำนวนเล็กน้อยลงบนปลายนิ้ว นวดวนเป็นวงกลมให้ทั่วใบหน้าและลำคอ ล้างออกด้วยน้ำอุ่น ดูแลผิวให้อ่อนเยาว์ด้วย Luminesce Cellular Rejuvenation Serum แตะลงบนใบหน้าและลำคอ นวดเซรั่มไปในทิศทางวนขึ้นด้านบน ให้ทั่วใบหน้าและลำคอ ใช้เป็นประจำทุกวันหลังล้างหน้า ผิวดูกระจ่างใสในทุกๆวันด้วย Luminesce Flawless Skin Brightener กด1ปั๊มลงบนปลายนิ้วมือ แตะเจลลงบนบริเวณที่ต้องการเน้นความกระจ่างใส นวดเป็นวงกลมจนเนื้อเจลซึมเข้าผิวให้ทั่วใบหน้า ใช้เป็นประจำทั้งเช้าและกลางคืน บำรุงผิวด้วย Luminesce Daily Moisturizing Complex SPF 30 แตะผลิตภัณฑ์ปริมาณเล็กน้อยลงบนปลายนิ้วมือ นวดในทิศทางวนขึ้นให้ทั่วใบหน้าและลำคอ บำรุงผิวในเวลากลางคืนด้วย Luminesce Advanced Night Repair แตะเนื้อครีมปริมาณเล็กน้อยลงบนผิว นวดในทิศทางวนขึ้นให้ทั่วใบหน้าและลำคอ ใช้เป็นประจำทุกคืนหลังล้างหน้า ให้ผิวดูชุ่มชื่นในทุกๆสัปดาห์ ด้วย Luminesce Ultimate Lifting Mask ทา Luminesce Ultimate Lifting Mask ลงบนใบหน้าและลำคอเป็นชั้นบางๆ และสม่ำเสมอ รอ 15-20 นาที ลอกออก จากนั้นล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น เพื่อขจัดมาร์กที่หลงเหลืออยู่ ใช้ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ บำรุงผิวให้ชุ่มชื่นทุกวันด้วย Luminesce Essential Body Renewal ทาผลิตภัณฑ์ให้ทั่วร่างกาย นวดให้เนื้อครีมซึมซาบสู่ผิวช้าๆ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดควรใช้หลังอาบน้ำ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ผิวเปิดรับการบำรุงได้ดีที่สุด ผิวสดชื่นทุกสัปดาห์ด้วย Luminesce Hydra Shield Mask ดึงแผ่นด้านล่างออก วางแผ่นมาร์กบนใบหน้า และดึงแผ่นด้านบนออก มาร์กทิ้งไว้ 20-25 นาที แล้วแกะแผ่นมาร์กออก ใช้ปลายนิ้วนวดเบาๆ ให้ผลิตภัณฑ์ที่เหลือซึมเข้าสู่ผิว ใช้ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ ขอแนะนำ Luminesce โดย Jeunesse
Audio Jungle.